ครับ ก็เข้าสู่เรื่องคานเลยนะครับ คานนี้นะครับ ดูครับ มันก็จะเหมือนเหมือนกันเลยครับ เหมือนโมเมนต์เลยครับ โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเหมือนเดิมนะครับ ถ้า อันนี้ แรงนะครับไอ้ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าจุดหมุนนะครับ เป็นจุดหมุนทำให้เกิด อย่างเช่น อันนี้นะครับ มันเหมือนเป็นตั้งใช่ไหมครับ จุดหมุนเนี่ย คาน อันนี้เราเรียกว่าคานแหละ ซึ่งการคำนวณเกี่ยวกับคานก็ใช้โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ็ม เอ เนี่ย ก็หาได้เหมือนเดิมคือนะครับ ก็คือแรงต้านส่วนด้วยแรงแรงพยายามก็คือแรงที่เราออกไป สมมุติเรามีวัตถุวางไว้อันนี้อันหนึ่งวัตถุนี้ก็จะเป็นแรงต้านเรานะครับ กดลงมา เราก็ต้องมีแรงพยายามขึ้นไปเพื่อยกวัตถุให้มันเกิดการสมดุลกันนะครับ ระหว่างสองข้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะหาการได้เปรียบเชิงกลได้จาก W ส่วน F นะครับ ก็คือ น้ำหนักของวัตถุหรือแรงต้านเข้าไปนะครับ อาจจะไม่ใช่น้ำหนักของวัตถุก็ได้ อาจจะมีแบบเป็นคนกดนะครับ เหมือนนั่งชิงช้า นั่งเขาเรียกว่านั่งอะไรอะ นั่นแหละสักอย่างอะนะฮะ ก็นั่งชิงช้าเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละ แล้วก็สองข้างนะครับ ที่มันมีคนสองคนนั่งสองข้างอะ นั่นแหละครับ มันก็จะ ทำให้เกิดการสมดุลนะครับ แรงแรงต้านส่วนด้วยแรงพยายาม หรือถ้าเรา เราแก้เราเราแปลงรูปมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่าความยาว ความยาวของ ระยะ L ของไอ แรงแรงพยายามส่วนด้วยระยะ L ของแรงต้านเนี่ย ก็จะคือการได้เปรียบเชิงกลเหมือนกันครับ เป็นการคำนวณนะครับ คานเนี่ยเรามีอยู่ เรามีอยู่สามอันดับ คานอันดับแรกเนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ มีจุดหมุนเลยอยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างแรงแรงแรงต้านกับแรงพยายามนะครับ คานแบบนี้เนี่ย จะเป็น จะสามารถได้เปรียบเชิงกลหรือเสียเสียเปรียบเชิงกลก็ได้นะครับ ส่วนคานแบบที่สองเนี่ย จุดหมุนเนี่ย จุดหมุนเนี่ยจะ ไอแรง แรงพยายามเนี่ย จะอยู่ปลาย ส่วนแรง แรงต้านเนี่ยจะอยู่ระหว่างแรงปลายกับจุดหมุนนะครับ ไอ แบบที่สองเนี่ยจะได้เปรียบเชิงกลเสมอนะครับ แบบที่สองจะ F จะได้เปรียบเชิงกลเสมอ นะครับ แบบที่สามเนี่ย จุดหมุนอยู่ตรงนี้ แล้วแรงต้านแล้วแรงพยายามเนี่ยจะอยู่ระหว่างแรงต้านกับจุดหมุนนะครับ แบบที่สามเนี่ยจะเสียเปรียบเชิงกลเสมอครับนะครับ แบบนี้นะครับ ไอ้แบบเนี้ยเราเจอได้ที่ไหนครับ อย่างเช่นการเปิดขวดน้ำอัดลมนะครับ หรือพวกรถเข็นทรายนะครับ เครื่องตัดกระดาษเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดเลย นะครับ ก็ เราจะมาดูตัวอย่างโจทย์นะครับ